ครับขณะนี้พระอาจารย์ Sakda ArromsooK ท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เพื่อที่จะแสดงธรรมก็ตั้งใจบูชาธรรมพร้อมกันนะครับ
เตรียมบูชาพระธรรมพร้อมกันนะครับ ธัมมา จะโลกัง ทิปติสนังปฏิ ตัณหา ชรินัง ทิวทัง ยา จทัง สันติ สาตา ปรชาคทันติกัง เอ เส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมัง ปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถามหะกัตถะปุญโญ อาทิโต ขมะขมายติ ตทุปติตวาปปติงมัชเช การสิคันทเร ติ ณ บัดนี้ ข้าจะแสดงพระธัมมเทสนา ว่าด้วยเรื่องของการบำเพ็ญทานบารมีของพระมหาบุรุษ ในส่วนที่เป็นปรมัตถบารมีคือการสละให้ชีวิตของตนเองเป็นทาน เพื่อการบรรลุซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ โดยยกตัวอย่างเรื่องสัตตบัณฑิตจริยาซึ่งมาในคัมภีร์ขุททกนิกายจริยาปิฎก ที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นกระต่ายบัณฑิต สละชีวิตของตนเองเป็นทาน อันเป็นเหตุให้ท้าวสักกะเทวราช ทรงประกาศพระคุณธรรมนั้นด้วยการเขียนลักษณะของกระต่ายไว้บนมณฑลของดวงจันทร์ ปรากฏสืบมาจนถึงทุกวันนี้ โดยอาราธนาพระพุทธคาถาในพระจริยานั้นมาเป็นหัวข้อแห่งธรรมมีคำว่ายะถามหากัปปะปุญโจเป็นต้น ซึ่งแปลความว่า ในเมื่อกอไม้ใหญ่อันไฟติดทั่วแล้วเป็นควันตลบอยู่ ในกาลนั้นเรากระโดดลงในท่ามกลางภายในเปลวไฟดังนี้ นี้ไปจะสาธยายในพระจริยานั้นสืบต่อไป ในยามค่ำคืนของวันข้างขึ้นทางจันทรคตินั้นเนี่ย เราจะมองเห็นดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า ส่องแสงนวลตาผ่านนภาอากาศมาสู่โลกใบนี้ โดยวันดิถี 25 ค่ำอย่างเช่นในค่ำคืนแห่งวันลอยกระทงค่ำคืนนี้ จะมองเห็นวรรณะของกระต่ายบนดวงจันทร์นั้นได้ชัดเจนและสวยงามเป็นที่สุด ตำนานกระต่ายบนดวงจันทร์ ตำนานการเกิดกระต่ายบนดวงจันทร์นั้นเนี่ยมีอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก มีผู้สันนิษฐานว่าตำนานของกระต่ายบนดวงจันทร์น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย ตำนานอินเดียเชื่อกันว่าภาพที่เห็นบนผิวของดวงจันทร์นั้นคือเทพแห่งดวงจันทร์ชื่อจันทรา ผู้ซึ่งถือกระต่ายไว้ในมือ ตำนานของจีนกล่าวว่าภาพที่ปรากฏบนดวงจันทร์คือกระต่ายกำลังตำข้าวในครก กระต่ายตัวนี้เชื่อกันว่าเป็นผู้รับใช้ของเทพธิดาฉางเอ๋อที่อยู่บนดวงจันทร์ โดยมีหน้าที่ปรุงยาอายุวัฒนะช่วยเหลือผู้คนบนโลก ส่วนชาวตะวันตก มีเทพนิยายกรีกมีอาร์เทมิสและเซโรนีเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ แต่ชาวโรมันก็มีไดอาน่าเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์เช่นกัน ดวงจันทร์ในทางดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ดวงจันทร์เป็นดาราศาสตร์วัตถุที่โคจรรอบโลก เป็นดาวบริวารถาวรดวงเดียวของโลก ดวงจันทร์มีระยะห่างจากโลกประมาณ 384,403 กิโลเมตร เทียบเท่ากับ 30 เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของโลก เส้นผ่านศูนย์กลางของดวงจันทร์มีค่าประมาณ 3,474 กิโลเมตร หรือประมาณ 1 ใน 4 ของโลก มวลรวมของดวงจันทร์คิดเป็นประมาณ 2% ของมวลของโลก มีแรงโน้มถ่วงเป็น 17% ของโลก โดยแรงโน้มถ่วงนั้นเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงบนโลกนั่นเอง ดวงจันทร์มีการหมุนรอบตัวเองแบบสมวานคือ synchronous rotation คือคาบการหมุนรอบตัวเองกับคาบการโคจรรอบโลกเนี่ยมีค่าเท่ากันที่รอบละ 27.3 วัน เป็นผลให้ดวงจันทร์หันด้านเดียวเข้าหาโลก เราเรียกด้านที่หันเข้าหาโลกเราว่าด้านใกล้คือ near side ส่วนด้านตรงข้ามคือด้านไกล far side นั้นเป็นด้านที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากบนพื้นโลก เมื่อเปรียบเทียบ ภาพการแปรภาพโคจรตามมาตรภูมิศาสตร์ระหว่างโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นเฟสของดวงจันทร์ มองเห็นจากโลก เป็นพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์ดับ เกิดเป็นปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมที่จะซ้ำรอบกันทุกๆ 29.5 วัน ซึ่งจะมากกว่า 27.3 วันเล็กน้อยให้เห็นว่าโลกของเรานั้นต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วย ทะเลบนดวงจันทร์ กล่าวถึงพื้นผิวของดวงจันทร์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าจากโลกและเห็นเป็นสีคล้ำๆเป็นรูปกระต่ายนั้นเนี่ย คือที่ราบบนดวงจันทร์ที่เรียกกันว่าทะเลบนดวงจันทร์ภาษาอังกฤษเรียกว่ามาเรียหรือมาเร มาจากศัพท์ภาษาละตินหมายถึงทะเล ทั้งนี้เนื่องจากนักดาราศาสตร์ยุคแรกๆเนี่ยเชื่อกันว่าผิวสีคล้ำเหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นน้ำ แต่ปัจจุบันทราบกันแล้วว่าเป็นแอ่งกว้างใหญ่ที่ราบ ส่วนที่เป็นสีคล้ำๆนั้นเกิดจากลาวาในยุคโบราณ ลาวาที่ระเบิดพวยพุ่งเหล่านี้ไหลเข้าไปในหลุมที่เกิดจากการปะทะของอุกกาบาต หรือดาวหางที่พุ่งเข้าชนดวงจันทร์ ภูเขาบนดวงจันทร์ บริเวณที่มีสีอ่อนกว่าบน พื้นผิวดวงจันทร์นั้นเรียกว่าภูเขาคือเทเรหรือที่ราบสูงเพราะมันเป็นบริเวณที่มี ความสูงมากกว่าด้านที่เป็นทะเลนั่นเอง มีแนวเทือกเขาที่โดดเด่นอยู่มากมายบนทางด้านใกล้ของดวงจันทร์ ตามแนวขอบของแอ่งปะทะ ซึ่งเต็มไปด้วยหินบะซอลต์ อย่างนี้เป็นหลักฐาน พอสังเกตทางวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ในปัจจุบันนะฮะ ซึ่งจากหลักฐานข้อมูลที่ว่าพื้น ผิวสีคล้ำบนดวงจันทร์นั้นเนี่ยเกิดจากลาวาในยุคโบราณ โดยหลักฐานเนี่ยตรงกับคัมภีร์อรรถกถาพระจริยาปิฎก มีคำว่าท้าวสักกะเทวราชทรงใช้พระหัตถ์บีบบรรพตภูเขาทั้งหลายแล้ว ทรงนำรสะคือรถที่เป็นยางของภูเขาเหล่านั้นวาดลักษณะของกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ อย่างนี้ คำว่ารถที่เป็นยางของภูเขานั้นเนี่ย น่าจะมีความหมายเดียวกันกับคำว่าลาวา ในทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันนั่นเอง อย่างนี้แล้วเนี่ยจึงทำให้เกิดความเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าภาพกระต่ายบนดวงจันทร์นั้นเนี่ยเป็นกระต่ายพระโพธิสัตว์ ที่กำลังกระโดดลงในท่ามกลาง แห่งกองหินไฟ ที่ท้าวสักกะเทวราชทรงวาดไว้ในครั้งโบราณกาลนั่นเอง อย่างเรื่องที่มาในพระจริยานั้น มีพระพุทธคาถาเป็นอาทิอย่างนี้ว่า อีกเรื่องหนึ่งในกาลเมื่อเราเป็นกระต่ายเที่ยวอยู่ในป่า มีหญ้าใบไม้ผักและผลไม้เป็นภักษา เว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น ในกาลนั้น ลิงสุนัขจิ้งจอกลูกนาคและเราเป็นสหายอยู่ร่วมกัน เราพบกันทั้งเวลาเย็นเวลาเช้า เราสั่งสอนสหายเหล่านั้นในกุศลกรรมและอกุศลกรรมว่า ท่านทั้งหลายจงเว้นจากบาปกรรมเสียจงตั้งอยู่ในกรรมอันงามดังนี้ อรรถกถาอจริยาบัณฑิตอธิบายว่า จริงอยู่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายแม้ถึงความชำนาญในเรื่องกรรมก็ยังอุบัติในกำเนิดเดรัจฉานเพื่ออนุเคราะห์สัตว์เหล่านั้น พระมหาสัตว์แม้อุบัติในกำเนิดอย่างนี้ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรก็เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยพระญาณทรงแสดงธรรมโดยให้โอวาทแก่สัตว์ทั้งสามเหล่านั้นก็ไปหาตามกาลเวลา สัตว์ทั้งสามเหล่านั้นรับโอวาทของพระมหาสัตว์แล้วก็เข้าไปยังที่อยู่ของตน กาลเวลาผ่านไปอย่างนี้พระโพธิสัตว์เมื่อแลเห็นพระจันทร์เต็มดวงในวันอุโบสถ จึงบอกแก่สหายเหล่านั้นในที่นั้นว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ ท่านทั้งหลายจงตระเตรียมทานทั้งหลายเพื่อให้แก่ทักขิไณยบุคคล ครั้นให้ทานแก่ทักขิไณยบุคคลแล้วจงรักษาอุโบสถ ดังนี้ ในคำเหล่านั้นคำว่าจงรักษาอุโบสถ กล่าวว่า จงทำอุโบสถกรรมจงรักษาอุโบสถศีลการตั้งอยู่ในศีลแล้วให้ทานย่อมมีผลมาก ฉะนั้นเมื่อยาจกมาถึงจึงให้จากอาหารที่ท่านควรกินแล้วจึงกิน สัตว์เหล่านั้นรับโอวาทของพระโพธิสัตว์ด้วยน้อมศีรษะแล้วอธิษฐานปลงอุโบสถ ในสัตว์เหล่านั้นลูกนาคไปฝั่งแม่น้ำแต่เช้าตรู่แต่คิดว่าเราจะหาอาหาร ครั้งนั้นพรานเบ็ดคนหนึ่งตกปลาตะเพียนได้7 ตัวเอาเถาวัลย์ร้อยไว้แล้วหมกไว้ด้วยทรายที่ฝั่งแม่น้ำ และไปหาปลาต่อคาดพลัดตกลงไปทางใต้กระแสน้ำ ลูกนาคได้กลิ่นปลาคุ้ยทรายออก เห็นปลาจึงร่าออกมาประกาศ3 ครั้งว่า ปลาเหล่านี้มีเจ้าของไหม ครั้นไม่เห็นเจ้าของก็คาบเถาวัลย์มาวางไว้ที่พุ่มไม้อันเป็นที่อยู่ของตนคิดว่าเราจะกินในเวลาสมควรนอนนึกถึงศีลของตน แม้สุนัขจิ้งจอกเที่ยวหาอาหารเห็นเนื้อย่าง2 ชิ้นกิ้งก่าตัวหนึ่งหม้อนมส้มหม้อหนึ่ง ที่กระท่อมของคนเฝ้านา ประกาศ3 ครั้งว่า อาหารเหล่านี้มีเจ้าของไหม เมื่อไม่เห็นเจ้าของก็เอาเชือกผูกที่หม้อนมส้มคล้องคอ คาบเนื้อย่างและกิ้งก่ามาวางไว้ที่พุ่มไม้อันเป็นที่อยู่ของตน คิดว่าเราจะกินในเวลาสมควรนอนนึกถึงศีลของตน แม้ลิงก็เข้าป่านำผลมะม่วงมาวางไว้ที่พุ่มไม้อันเป็นที่อยู่ของตน คิดว่าจะกินในเวลาสมควร นอนนึกถึงศีลของตนอยู่ สัตว์ทั้งสามก็คิดว่าโธ่ยาจกมึงมาที่นี่หรือไม่หนอ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ออกในเวลาอันสมควร คิดว่าเราจะกินหญ้ามีหญ้าแพรกเป็นต้น นอนที่พุ่มไม้อันเป็นที่อยู่ของตน คิดว่าเมื่อยาจกทั้งหลายมาหาเราไม่อาจกินหญ้าได้ เราไม่มีแม้งาและข้าวสารเป็นต้น หากยาจกมาหาเรา เราเลี้ยงชีวิตด้วยหญ้า เราจะให้เนื้อในร่างกายของตน พัดอวัยวะของตนนั้นจะไม่ไปเปล่า นี้ เมื่อพระมหาบุรุษรู้วิตกถึงสภาพตามความเป็นจริงอย่างนี้ ด้วยอานุภาพแห่งความรู้วิตกนั้นเนี่ยบรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท่านท้าวสักกะก็แสดงอาการร้อน ท้าวเธอรำพึงอยู่ทรงเห็นเหตุนี้แล้วจึงดำริว่าเราจะทดลองพญากระต่าย จึงทรงเพศเป็นพราหมณ์ไปยังที่อยู่ของนาคก่อน ไปประทับยืนอยู่ เมื่อนาคถามว่าท่านพราหมณ์ท่านยืนอยู่เพื่ออะไร ท้าวเธอตอบว่าหากเราได้อาหารสักอย่างเราจะรักษาอุโบสถบำเพ็ญสมณธรรม นาคตอบว่าสาธุเราจะให้อาหารแก่ท่านจึงให้ด้วยคำว่า ปลาตะเพียนของเรามี7ตัวเพิ่งเอาขึ้นจากน้ำวางไว้บนบกท่านพราหมณ์ข้าพเจ้ามีสิ่งนี้แหละเชิญท่านบริโภคแล้วอยู่ในป่าเถิด พราหมณ์กล่าวว่ารอไว้ก่อนเราจะรู้ภายหลัง จึงเข้าไปหาสุนัขจิ้งจอกและลิงเหมือนอย่างนั้น แม้สัตว์เหล่านั้นก็ต้อนรับด้วยไทยธรรมที่ตนมีอยู่ พราหมณ์กล่าวว่ารอไว้ก่อนเราจะรู้ภายหลัง ต่อจากนั้นพราหมณ์จึงเข้าไปหาสัสสบัณฑิต แม้เมื่อสัสสบัณฑิตถามว่าท่านมาเพื่ออะไร พราหมณ์ก็บอกเหมือนอย่างนั้น วันที่พระผู้มีพราหมณ์เสด็จเข้ามายังสำนักของเราเพื่อทดลองทานของเรา เราเห็นพราหมณ์นั้นแล้วก็ยินดี กล่าวคำนี้ว่าท่านมาถึงในสำนักเราเพราะเหตุแห่งอาหารเป็นการดีแล้ว วันนี้เราจะให้ทานอันประเสริฐที่ใครๆไม่เคยให้แก่ท่าน ท่านผู้ประกอบด้วยศีลคุณ การเบียดเบียนผู้อื่นไม่ควรแก่ท่าน ท่านจงไปนำเอาไม้ต่างๆมาก่อไฟขึ้น เราจะปิ้งตัวของเรา ท่านจะได้กินเนื้อที่สุก พราหมณ์นั้นรับคำแล้วมีใจร่าเริงนำเอาไม้ต่างๆมาทำเป็นเชิงตะกอนใหญ่ ทำเป็นห้องอันเต็มไปด้วยถ่านเพลิงก่อไฟโพลงขึ้นณที่นั้นทันที อันไฟนั้นเป็นกองใหญ่ เราสลัดตัวอันมีธุลีแล้วเข้าไปนั่งอยู่ข้างหนึ่ง ในเมื่อกองไม้ใหญ่อันไฟติดทั่วแล้วเป็นควันตลบอยู่ ในกาลนั้นเรากระโดดลงในท่ามกลางภายในเปลวไฟ น้ำเย็นอันผู้หนึ่งผู้ใดดำลงไปแล้วย่อมระงับความกระวนกระวายและความร้อนย่อมให้ความยินดีและปีติฉันใด ในกาลเมื่อเราเข้าไปยังไฟที่ลุกโชนก็ฉันนั้นเหมือนกัน ความกระวนกระวายทั้งปวงย่อมระงับเหมือนดำลงไปในน้ำเย็นฉะนั้น นี้ อรรถกถาแก้ว่า สสบัณฑิต เพื่อจะเปลื้องพราหมณ์ออกจากการฆ่าสัตว์และทำตนให้สมควรแก่การบริโภคของพราหมณ์นั้นแล้วให้ทานจึงกล่าวว่าท่านจงไปนำเอาไม้ต่างๆมาก่อไฟขึ้นเป็นต้น คำว่าเราจะปิ้งตัวของเราท่านจะได้กินเนื้อที่สุกเนี่ยคือเมื่อท่านทำห้องอันเต็มไปด้วยถ่านเพลิงแล้วเนี่ยเราจะกระโดดย่างตัวของเราแล้วท่านจะได้กินเนื้อที่สุกเช่นนั้น อย่างนี้แล้วท้าวสักกะผู้จำแรงเพศเป็นพราหมณ์ก็ทำทีเป็นหาไม้ต่างๆมา แต่ก็เนรมิตเชิงตะกอนใหญ่ขึ้นในที่นั้นทันทีด้วยฤทธิ์ ภายในเต็มไปด้วยถ่านเพลิงลุกโชนอยู่โดยรอบ คำว่าเราสลัดตัวอันมีธุลีแล้วกับคำว่า เราสลัดตัวของเราอันมีฝุ่น3ครั้งคือคิดว่า หากมีสัตว์อะไรๆอยู่ในระหว่างขน สัตว์เหล่านั้นอย่าพึงตายเสียเลย อย่างนี้แล้วจึงเข้าไปนั่งรออยู่ข้างหนึ่งให้ไฟติดกองไม้นั้นทั่วต่อไป คำว่าในเมื่อกองไม้ใหญ่อันไฟติดทั่วแล้วเป็นควันตลบอยู่นั้นกับคำว่า ในเมื่อกองไม้นั้นอันไฟติดทั่วแล้วโดยรอบเป็นควันตลบอยู่โดยอำนาจแห่งเปลวไฟที่ก่อขึ้นด้วยความรวดเร็ว คำว่าในกาลนั้นเรากระโดดลงในท่ามกลางเปลวไฟคือในกาลนั้นในเวลานั้นเราคิดว่ากองถ่านเพลิงนี้สามารถเผาร่างของเราได้ จึงโดดลงไปให้ร่างทั้งสิ้นเป็นถ่าน โดดลงในท่ามกลางกองถ่านเพลิงนั้นซึ่งอยู่ภายในเปลวไฟ มีใจเบิกบานดุจพญาหงส์โดดลงในกองประทุมนั้น คำว่าอันผู้ใดผู้หนึ่งดำลงไปแล้วเป็นต้นเนี่ยเป็นอุปมาคำว่า เหมือนในเวลาร้อนน้ำเย็นอันผู้หนึ่งผู้ใดดำลงไปแล้วเนี่ยย่อมระงับความกระวนกระวายและความเดือดร้อนของผู้นั้นได้ คือให้เกิดความพอใจและปีติฉันใด ในการเมื่อเราเข้าไปในกองถ่านเพลิงที่ลุกโชนก็ฉันนั้น มิได้มีแม้แต่ความร้อนเลย โดยที่แท้ได้มีความระงับความกระวนกระวายเดือดร้อนทั้งปวงด้วยความอิ่มในทาน สรีราพยพทั้งหมดมีขนหนังเป็นต้นของเรา เข้าถึงความเป็นของควรให้เป็นทาน ความปรารถนาที่เราปรารถนาไว้ได้ถึงความสำเร็จแล้วสิ้นกาลนานหนอ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราได้ให้แล้วซึ่งกายทั้งสิ้นโดยไม่เหลือคือขนหนังเนื้อเอ็นกระดูกและชิ้นหทัยแก่พราหมณ์ดังนี้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ทนสงสัยไม่ได้ในที่กองไฟนั้นไม่สามารถที่จะทำความร้อนแม้เพียงผมขนในร่างกายของตน เป็นดุจเข้าไปอยู่ในห้องหิมะ จึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าท่านพราหมณ์ ไฟที่ท่านก่อทำไมจึงเย็นได้ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ พราหมณ์กล่าวว่าท่านบัณฑิตข้าพเจ้าไม่ใช่พราหมณ์ดอกข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะ ที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อทดลองท่าน พระโพธิสัตว์ได้บรรลือสีหนาทว่าข้าแต่ท้าวสักกะ ช่างเถิด หากว่าโลกนี้ทั้งสิ้นจะพึงทดลองข้าพเจ้าด้วยทาน เขาจะเห็นว่าข้อที่ข้าพเจ้าไม่อยากให้นั้นเนี่ยไม่มีเลย ลำดับนั้นท้าวสักกะตรัสว่าท่านสัตตบัณฑิตคุณธรรมของท่านจงปรากฏอยู่ตลอดกัปเถิด อย่างนี้แล้วทรงใช้พระหัตถ์บีบบรรพตภูเขาทั้งหลายนำเอารถที่เป็นยานของภูเขาเหล่านั้นวาดลักษณะของกระต่ายไว้ณจันทมณฑล แล้วให้พระโพธิสัตว์นอนบนตั่งหญ้าแพรกอ่อนที่พุ่มไม้ในราวป่าแล้วเสด็จกลับเทวโลก บัณฑิตทั้งสี่แม้เหล่านั้นต่างก็สมัครสมานสามัคคีเบิกบานบำเพ็ญนิจศีลอุโบสถศีลทำบุญตามสมควรแล้วก็ไปตามยถากรรม นาคในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ สุนัขจิ้งจอกในกาลนั้นได้เป็นพระมหาโมคคัลลานะในบัดนี้ ลิงในกาลนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ สัสสบัณฑิต ในกาลนั้นได้มาเป็นพระโลกนาถในบัดนี้ สัสสบัณฑิต จริยาและคาถาจึงจบเพียงเท่านี้ อย่างนั้นแล บุคคล มองเห็นกระต่ายบัณฑิต ในมณฑลของดวงจันทร์นั้นในกาลใด ในยามค่ำคืนแห่งวันลอยกระทงค่ำคืนนี้ สติพึงเกิดขึ้นระลึกรู้ด้วยปัญญาในพระมหากรุณาธิคุณเป็นต้นแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งหลายอันนานแสนนานเพื่อที่จะตรัสรู้ธรรมแล้ว ประกาศธรรมสั่งสอนสาวกนำสาวกทั้งหลายนั้นให้ออกไปจากทุกข์ได้เท่านั้น แม้ในพระจริยานี้ ศีลบารมีที่เป็นผู้เว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นบำเพ็ญอยู่ในนิจศีลและอุโบสถศีลเป็นต้น ปัญญาบารมีที่รู้ธรรมที่เป็นกุศลเป็นต้นโดยความเป็นกุศลเป็นต้นตามความเป็นจริง ชี้แจงแสดงโทษในอกุศลกรรมอันชั่ว ชักชวนให้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมอันดี เมตตาบารมีที่เป็น ที่มีความปรารถนาดีและอนุเคราะห์สัตว์เหล่าอื่นเช่นนั้น ทานะอุปปารมีและทานะปรมัตถบารมีที่ไม่คำนึงถึงร่างกายและชีวิตของตนในกุศลทานอย่างนี้เป็นต้น สมเด็จพระทศพล ตรัสสมาทปนกถา เชิญชวนให้สาธุชนทั้งหลายในครั้งนั้นและแม้สาธุชนทั้งหลายในครั้งนี้ ให้สมาทานในกุศลธรรมเหล่านั้นอย่างนี้ว่า แม้จิตที่เลื่อมใสในพระโพธิสัตว์เหล่านั้น ก็พึง ถึง พ้นจากทุกข์ได้ จะกล่าวไปยายถึงการทำตามท่านเหล่านั้นโดยธรรมสมควรแก่ธรรมเล่า แสดงพระธรรมเทศนาปรารภพระบารมีธรรมในสักกะบัณฑิตจริยามาก็สมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล